ผู้ชมปิดท้ายข่าวชาวบ้านมีประเด็นที่ฮือฮากันนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะมีวัดอยู่วัดหนึ่งชาวบ้านเขาไปรวมตัวกันเป็นร้อยคนเลยนะคะรวมถึงคณะกรรมการวัดเพราะว่าจะเข้าไปขัดขวางเจ้าอาวาสค่ะที่ไปดำเนินการตัดต้นสักเนี่ยอายุกว่า70 ปีเอาไปส่งขายซึ่งเจ้าอาวาสเขาอ้างนะคะว่าเพื่อหาเงินมาเข้าวัดเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยแหละค่ะจำเป็นต้องตัดไม้สักมาขายเนี่ยดูสิคะต้นสักไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะคุณเป็นสิบๆต้นเลยอ่ะ
ครับ ครับ อืม เยอะเลยนะ ครับ
เนี่ยแล้วเอาไปขายเพื่อที่จะเอามาสร้างรั้วแล้วก็เอาไปบำรุงวัดเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเนี่ยดูสิมารวมตัวกันเป็นร้อยคนเลยนะคะ
อืม ครับ
ที่นี่คือเป็นชาวบ้านกระต่ายเต้นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมาพร้อมกับประธานคณะกรรมการวัดนะคะแล้วก็ที่ปรึกษาด้านกฎหมายค่ะมารวมตัวกันเพื่อที่จะต่อต้านนะคะไม่ให้เจ้าอาวาสวัดกระต่ายเต้นค่ะก็คือพระครูใบดีกาสมัยสมจิตโตตัดต้นสักนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีการไปทำสัญญากับโรงเลื่อยว่าจะขายต้นสักในวัดเนี่ย30ต้นในราคา
อืม
300,000 บาทแล้วนะตอนที่เขาไปประท้วงกันเนี่ยคือตัดไปได้ประมาณ24ต้นและเหลืออีกประมาณ6ต้นเขาก็เนี่ยมาสกัดไว้ก่อนเลยว่าเอ้ยไม่ให้ตัดต่อแล้วนะแบบนี้มันไม่ได้เพราะอะไรต
ครับ อืมอืม้
นสักพวกนี้ปลูกมาตั้งแต่ปี2499นะโอ้หลายสิบปีอ่ะ 70กว่าปี
<chuckles>
เป็นการปลูกโดยอดีตเจ้าอาวาสนะคะของวัดแล้วทางพระลูกวัดชาวบ้านก็ช่วยกันดูแลเป็นอย่างดีคือดูแลมาดีมากนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยทางเจ้าอาวาสวัดคนปัจจุบันนี้ยังมีการเอาโฉนดที่ดินของวัดเนื้อที่74ไร่ไปขึ้นทะเบียนเป็นสวนป่าเพื่อการพาณิชย์อีกดูแล้วเอ๊ะ
อืม ครับ
ทำไมถึงทำแบบพละการแบบนี้ไม่ได้ผ่านในส่วนของคณะกรรมการของวัดเลยชาวบ้านก็เลยมารวมตัวกันร้องเรียนแบบนี้นี่แหละค่ะ
อืม ครับครับอา
ทีนี้ล่าสุดเนี่ย ทางเจ้าคณะตำบลเขาก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับพฤติกรรมของเจ้าอาวาสวัดกระต่ายเต้นนะคะ
ๆครับ ครับ อาก็ต้องรอดูกันต่อนะครับ